EP ที่ 4 แล้วนะฮะ เดี๋ยวมันก็จะมี 5 มาเนาะ งั้นอาจจะมี EP 5 มาด้วยนี่แหละนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูเนาะ EP 5 กับ 6 ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังไป wave ที่ 51 นะครับ ตอนนี้เรากด auto เรียบร้อยแล้ว โอเค เราก็ auto ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ซึ่งมันก็ โอเค มันก็ปกติดีเนาะ แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังเข้า wave 52 แล้วนะ เพราะว่าพวกเรา auto กันนะฮะ โอเค wave 52 เรียบร้อย ตอนนี้มี 38,970 บาทนะครับ ตอนที่เราไปเล่นนะ เดี๋ยวก็จะมี EP อีกมาเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะสั้นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเอาเก็บส่วนที่เหลือนะ มันก็อาจจะวนกลับมาที่เดิมบ้าง ก็ขอโทษด้วยนะครับ สวัสดีครับ